สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับช่อง Vip tammada จะมานำเสนอดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับดาวโจนส์ วี ไอ พี ของวันที่สามสิบนะครับสิ้นเดือนพอดีเนาะอ๋อครับออกเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดติดใจด้วยนะครับ เมื่อวานนี้เข้าอยู่เนาะ เข้าไหม ดาวโจนส์ วี ไอ พี เมื่อวานนี้ให้เก้ากับศูนย์ สลบเลยเนี่ย เก้ากับศูนย์ มาสี่มาห้ามาหกโอ้ มาชุดวินนะ สามสี่ห้าหกมาชุดวินนะครับระวังชุดวินไว้ให้ดีนะ เวลาเราจับชุดวินมันก็มาตัวเด่นเวลาจับตัวเด่นมันก็มาชุดวิน ปวดหัวเครียด เขาเรียกว่าดวงไม่มีโชคไม่มาเนาะ อย่างนี้เนาะ อืมถ้าจะเอาทั้งวินทั้งเด่นมันก็ไม่ไหวลงทุนเยอะ ขาดทุน อืม ใครเหนื่อยก็ให้พักนะครับ อาจารย์ไม่ได้ซื้อไม่ได้เล่นอาจารย์ยังเหนื่อยเลยเนี่ย ให้เก้ากับศูนย์มา เดี๋ยวเดี๋ยวหา โอเคครับวันนี้หกกับเจ็ดนะขอให้มาหกกับเจ็ดนะครับ ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ชุดวินนะอ่าครับ จบไปเลยจบไปเลย ตามนี้ตามนี้ ยุง ใช่ยุงเหมือน ไม่เหมือนยุงเลยไม่ใช่ยุงใครมาวาดรูปยุงใส่แขนอาจารย์ อาจารย์หลงตกอยู่เรื่อยเลย ตกทั้งวันเลย มันไม่ใช่ยุงมันเป็นรูปวาด โอเคนะครับจดทันนะ อ่าขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับวันนี้นะครับ ตาม